สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นเป็น ซูชิฮะซูชิที่เราทำก็จะมีหลายหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์การทำว่ามีอะไรยังไงบ้างไปเดี๋ยวตามผมเข้าไปใน
စောင့်လို့ရလားကို
ရရဟုတ်
ရနော်
ခမဲလေး ကကို ဘယ်လိုရအောင်
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำซูชิกัน
သမင်းလေးက ကို 1200အဲ့ လိုရှိတယ်
မီနူးရှိ ရ
เดี๋ยวเราจะมาดูการทำตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ
ရှိတယ် ကို
เนี่ยพอใส่ข้าวใส่เสร็จแล้วเราก็ เอาสาหร่ายใส่เข้าไปแล้วก็ม้วนมันก็จะมาออกมาเป็นก้อนๆประมาณแบบนี้ นะ เนี่ย ต้องจัดให้ข้าวเต็มตรงหน้าสาหร่ายก่อน นี่จะเป็นไข่ การม้วนเราต้องเอาพวกเครื่องอะวางไว้ตรงกลางวางไว้ตรงกลางแล้วเราค่อยเดี๋ยวจับข้าวม้วนไปอีกทีนึงเนี่ย
น่าอร่อย
เนี่ย
เอาวาซาบิด้วยนะอย่าลืมบอกเขานะ เขาชอบดู
อันนี้จะเป็นอีกไส้หนึ่งอีกไส้หนึ่งนี่เราจะเอาข้าวเหนียวไว้ ด้านนอก แล้วก็ใส่ปูอัดเข้าไป เราต้องกดให้แน่นฮะถ้าเรากดไม่แน่นอ่ะเวลาเราตัดแล้วตัวข้าวเหนียวมันจะแยกออกจากกัน
ใส่ข้าวเหนียว
เป็นข้าวญี่ปุ่นครับไม่ใช่ข้าวเหนียว ถ้าเรากด เวลาเรากดเราไม่แน่นอ่ะเนี่ยเวลาหั่นแล้วมันจะแยกมันจะแตกออกมาก็จะไม่เป็นชิ้นๆ ข้อหนึ่งก็ประมาณ1 นิ้ว พอดีกำลังพอดีคำอ่ะ ว่าถ้าเราจะเอาใหญ่กว่านี้เราก็ได้แต่ คือ เราเน้นว่าเวลากินแล้วเราเอาไปวางบนโต๊ะมันก็จะสวยเวลามีเพื่อนมีอะไรมากินมันก็จะเป็นหน้าเป็นตาด้วยฮะ นี่จะเป็นไข่กุ้ง พอเสร็จแล้วเราก็จัด พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆหน้าตาน่าทานไหมครับเนี่ย
အင်းဒီဆောင်တော့
แล้วก็เอา
มายองเนส
มายองเนส
ใช่ปะมายองเนสปะ
ราดไปข้างบนราดบนหน้าหน่อย
วาซาบิเอาได้
แล้วก็เติมด้วยวาซาบิ ไอ้ตัวเนี้ย วาซาบินี่เราเอาไปทำเป็นวาซาบได้น้ำจิ้มเป็นของซีฟู้ด
ခဏလေး နော်ကို
นะ
မြန်မြန်လေးတော့လုပ်ပေးပါမယ်ခင်ဗျာ။
นี่ฮะนี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ข้าวญี่ปุ่นนี่หุงมาเลยอะ มันอยู่ที่การหุงการใส่น้ำด้วยถ้าหุงไม่ดีมันก็จะแฉะไปแต่ถ้าเราหุงแบบ กำลังดีความเหนียวของข้าวมันก็จะง่ายต่อเวลาที่เราปั้นฮะ
ใช่เหรอ
มีพระไทย
ใช่มา
เปล่าเห็นไอ้ปานมันบอก หน้าล่าง
เนี่ยเราตัดสาหร่ายแล้วก็เราเอาพันไว้รอบบนข้าว เนี่ยแล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะมาจัดเรียงอยู่ในกล่อง เตรียมเสิร์ฟ แต่ละก้อนก็ น้ำหนักก็ประมาณ 200-300 กรัมฮะไม่เกินนี้พอดี พอดีคำพอดีเลยฮะ อยู่ที่ ตอนนี้เราทำกินเองแล้วถ้าอยากจะเอาคำใหญ่เราก็สามารถทำเองได้ฮะ โรยไข่กุ้งลงไป แต่งหน้าให้มันสวย
ไม่ใส่กุ้ง
และนี่เป็นสาหร่าย แต่งหน้าด้วยปูอัด เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราเอาไป คีบกินตอนหลัง แล้วก็เอาไปโปะด้านหน้าทีนึง ฮะแต่งหน้าให้สวย ไม่ยากครับ เติมความจัดจ้านด้วยวาซาบิหน่อย
โอเคทีเดียว
โรยด้วยงาขาว เวลาเคี้ยวมันก็จะมีความมัน โอเคเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ สวัสดีครับนี่เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับ ซูชิในฉบับของคุณเอฮะเป็นไงครับหน้าตาน่าทานไหมครับ มีไม่ยากครับเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆก็หาได้ตามตลาดพวกสาหร่ายพวกปูอัดพวกมายองเนสอะไรประมาณนี้งาขาวเราหาซื้อได้ตามที่หมาทั่วไปฮะ เดี๋ยวถ้าจะใครอยากจะลองทำกินก็ลองไปซื้อมาหาทำกินได้ครับ ท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ